เขาบอกเสมอว่าอย่าไปกลัวทั้งที่ยังไม่ลอง หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันยากนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่ามันเป็นไปไม่ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ N'Neptune ธนทันสอนปีนี้อายุ สิบหก ปีค่ะ เรียนเป็นคอร์ส สอง เดือนจบม หก แบบรูปแบบออนไลน์ค่ะ อยากเรียนคณะนิติศาสตร์ค่ะ เพราะว่าอยากจะช่วยสังคมให้มีความยุติธรรมมากขึ้นค่ะ คุณพ่อแนะนำมาค่ะ <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าการเรียน GED เนี่ยเป็นอะไรที่ประหยัดเวลาได้ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าความรู้จริงๆเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องนั่งเรียนหนังสืออยู่แค่ในหนังสือค่ะ เราสามารถเรียน GED แล้วก็ไปเปิดประสบการณ์ข้างนอกได้โดยที่ไม่ต้องห่วงอะไรที่โรงเรียนค่ะ ก็เป็นสถาบันที่เขาขึ้นชื่อว่าติว GED อันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ ก็เลยลองมาเรียนดูค่ะ ก็อาจจะมีความแตกต่างกันค่ะในเรื่องของถ้าเกิดมาเรียน onsite เนี่ยจะต้องเรียนแบบว่าต้องตื่นมาขึ้นรถไฟฟ้าเดินทางมาค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดรูปแบบออนไลน์เนี่ยเราสามารถเรียนที่ไหนก็ได้ตามความสะดวกของเราค่ะ ก็เป็นบรรยากาศการเรียนที่friendly ค่ะ คุณครูเขาก็พยายาม participate กับนักเรียนทุกๆคนค่ะ ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเรียน onsite เลยค่ะ ทุกคนก็สร้างบรรยากาศแล้วก็เรียนไม่เครียดเลยค่ะ คุณครูมีความเป็นเหมือนพี่สอนน้องค่ะ มากกว่าจะเป็นอาจารย์สอนนักเรียนค่ะ ดังนั้นเนี่ยเวลาการเรียนนะคะ ก็เลยจะมีความผ่อนคลาย ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเครียดหรือกดดันค่ะ แล้วก็คุณครูเขาก็จะให้กำลังใจบ่อยๆค่ะ เขาบอกเสมอว่าอย่าไปกลัวทั้งที่ยังไม่ลองค่ะ
ประทับใจครูอะไรเป็นพิเศษคะ
ครูพี่ทัวร์ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่คอยให้กำลังใจนักเรียนอย่างสม่ำเสมอค่ะ trick ที่ของวิชา math แล้วกันนะคะ บางข้อเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปแก้สมการอะไรยุ่งยากค่ะ อาจจะมีtrick เล็กๆ เช่นแบบว่าเราลองเอาคำตอบเข้าไปแทนก็จะได้คำตอบเลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาแก้สมการค่ะ GED รู้สึกว่า science ยากสุดค่ะ เพราะว่าเราจะต้องตอบทุกอย่างตาม based on ใน paragraph ที่เขาให้มาค่ะ ไม่สามารถใช้ความรู้นอกเหนือจากที่เรามีได้ค่ะ
แล้วชอบวิชาอะไรที่สุดใน จี อี ดี คะ
ชอบโซเชียลค่ะ เพราะว่ามันเป็นแบบประวัติศาสตร์อเมริกาค่ะ ถึงไม่เคยเรียนมาแต่ว่าพี่คุณครูที่เขาสอนเนี่ยเขาก็สอนให้เราเข้าใจได้ค่ะ แล้วก็รู้สึกชอบในประวัติของเขาค่ะ ชอบกลุ่มคนที่เขาเป็นนักที่ movement ของ movement movement ค่ะ เป็นคนที่เรียกร้องสิทธิสตรีจนได้ amendment ข้อที่ สิบเก้า ค่ะ ก็ให้คำปรึกษาตั้งแต่สมัคร Account เลยค่ะ มันจะมีช่วงที่จะต้องรอ consent form มาจาก GED เขาจะต้องรอ confirm ก่อนที่จะสมัครได้ใช่ไหมคะ ทางพี่พี่แอดมินเนี่ยเขาก็คอยประสานงานให้ แล้วก็คอยติดต่อสั่งใบจบมาให้ค่ะ ก็แนะนำค่ะหลายๆ คนที่อยากจะเริ่มเรียน GED แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนนะก็แนะนำ House of Griffin เลยค่ะสำหรับหลายๆ คนอาจจะคิดว่ามันยากนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่ามันเป็นไปไม่ได้ค่ะ สู้ๆค่ะ อย่ายอมแพ้ค่ะ